สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเดินเที่ยวตลาดต้นไม้ค่ะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ที่นี่ต้นไม้ถูกมากเลยค่ะร้านนี้ ต้นละ 3 บาทค่ะ คุณผู้ชมมีถูกกว่านี้อีกไหมคะ5 บาท 6 บาท 10 บาทมีหมดเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันนี้เราไปเดินชมพร้อมกันเลยค่ะ มาค่ะวันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้ที่ราคาถูกแต่สวยงามมากนะคะ สนหอมต้นละ 6 บาทค่ะ โกสนนะคะ 5 บาทค่ะคุณผู้ชม เข็มแดงค่ะ 3 บาทนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะนี่ ร้านนี้นะคะมีหลายราคาค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ 3 บาท ถูกมากค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นแคนตัสนะคะ เป็นไม้เล็กๆนะคะ แต่ว่า ราคาไม่เบาเลยค่ะ เดี๋ยวเราสามารถนะคะนำไปเลี้ยงให้เขาโตได้ค่ะ กระถางใหญ่ๆได้เลยนะคะ เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าไปเลี้ยงไว้ที่บ้านค่ะ เลี้ยงง่ายด้วยดูแลง่าย ใบเงินค่ะ เป็นพืชอวบน้ำนะคะ สวยมากเลย กระถางละ 50 ค่ะ เวลาเราไปเลี้ยงที่บ้านนะคะ เปลี่ยนกระถางค่ะ กระถางใหญ่ๆเลย ต้นเขาจะใหญ่มาก สวยค่ะ ราคาแพงด้วยนะคะ ถ้ากระถางใหญ่ไม่ต่ำกว่า 200 ค่ะ ต้นนี้นะคะ ชื่อน่ากินมากเลยช็อกโกแลตค่ะ ราคาก็ไม่เบาเหมือนกันนะคะ คล้ายๆผลองุ่นเลยค่ะ สวยดี หลิวม่วงค่ะ ต้นละ 15 บาทนะคะ ก็ไม่แพงค่ะ ดูสัดส่วนนะคะ สวย ที่นี่สวนประเสริฐเมืองทองนะคะ อยู่อำเภอเมืองใช่ไหม
ครับผม
คุณผู้ชมมาซื้อได้นะคะ ต้นไม้ไม่แพงค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะบอกว่าแม่จิ๋มไม่บอกชื่อร้านอีกเนาะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศเขาจัดดีมากๆเลยนะคะ น่าซื้อค่ะ อยู่จังหวัดชัยภูมินะจ๊ะ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ มาชมต้นไม้มาหาเลือกซื้อไปปลูกที่บ้านได้เลยจ้า โอ้ยดอกแก้วค่ะ ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะเนี่ย ดอกเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมเนาะ ที่นี่เขามีอุปกรณ์ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปลูกนะคะ ดินนะคะ กาบมะพร้าว กระถาง มีครบหมดเลยค่ะ ปุ๋ยอะไรพวกนี้ค่ะ คือเรามา ซื้อต้นไม้ที่ร้านนี้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ชบาค่ะ ดอกใหญ่มาก มีหลายสีนะคะ ชมพูสีเหลืองโอรส ด้านนี้จะเป็นทองอุไรค่ะ ต้นละ120ต้นก็ใหญ่พอสมควรค่ะ มะลินะคะโอ้ส่งกลิ่นหอมมากดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดอกพุดค่ะ ดอกใหญ่นะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมแม่จิ๋มชอบตรงที่เขามีกลิ่นหอมนี่แหละค่ะ อันนี้พุด 2 in 1 ค่ะ ด้านนี้จะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้านหน้าอยู่ติดกับถนนรถวิ่งผ่านเต็มค่ะ จากาเล็ตค่ะ ดอกเล็กๆนะคะ คล้ายๆดอกเบญจมาศเลยค่ะ ต้นละ 25 บาท มีโกสนด้วยนะคะ บุษบาค่ะ 25 บาทเหมือนกันนะคะ ดอกเทียนค่ะ สีม่วง ดอกเล็กๆนะคะ เป็นช่อสวยงามมากค่ะ ดอกเทียนท่านเจ้าคุณค่ะ สวยมากเลยนะคะ มีสีม่วงแล้วก็สีขาวค่ะ มาค่ะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้ที่ราคาถูกแต่สวยงามมากนะคะ สนหอมต้นละ 6 บาทค่ะ โกสนนะคะ 5 บาทค่ะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งค่ะ ต้นละ 20 นะคะ เข็มแดงค่ะ 3 บาทนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะนี่ เราซื้อแบบว่าแบบนี้ค่ะ เป็นถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปลงกระถางเองคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่ก็ต้นละ 5 บาทค่ะคุณผู้ชม โกสน มีเฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้านะคะ มีหลากหลายสีมากเลยนะคะ ชอบสีไหนก็เลือกได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เหนื่อยแล้วนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาชมกันใหม่เนาะ คุณผู้ชมท่านไหนผ่านไปผ่านมาเส้นชัยภูมิ สีคิ้วนะคะ อยู่เลยโกลบอลเฮาส์มานิดนึงก่อนจะเข้าอำเภอเมืองค่ะ แวะมาร้านนี้ได้เลยนะคะ มีอุปกรณ์ครบครันค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ